สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้ก็มีไม้มาแบ่งปันกันเหมือนเคยนะคะ ก็มาทักทายเห็นหน้าตากันก่อนที่จะไปดูต้นไม้นิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้ <laughs> หลายคลิปแล้วแม่ค้ายังไม่หายเขินกล้องเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะเจอกันจนกว่าแม่ค้าจะเลิกเขินกล้องนะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเรา มีไม้มาแบ่งปันกันหลายตัวนะคะเพื่อนๆก็จะมีกวักมรกตด่างเลมอนนะคะเพื่อนๆ ก็มีเอ่อกวักใบโพธิ์แล้วก็มี กวักมรกตแคระหลุดด่างเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันเลยนะคะว่ามี ตัวไหนราคาไหนบ้างนะคะ แต่รับรองนะคะว่า ถูกแน่นอนค่ะ จับต้องได้ทุกตัวนะคะ ไม่มีแพงนะคะ เราขายราคาแบ่งปันนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งของกวัก เอ่อ มรกตด่างเลมอนนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ ทางวันนี้มาให้ดูทั้งหมดสิบสองกระถางนะคะ ก็จะมีเก้านิ้วกระถางหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีด่างเหลืองแค่ ไม่กี่กระถางนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆกระถางที่หนึ่งนะคะ เป็นไม้ชำตอแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆตอนนี้กำลัง ออกหน่ออยู่ทั้งหมด สี่หน่อนะคะเพื่อนๆรอบตอเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้อยู่ที่ไซส์กระถางแปดนิ้ว เอ่อถ้าเพื่อนๆรับไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไป up size กระถางแล้วนะคะ ก็ ปล่อยจนกว่ารากเขาจะทะลุกระถางเลยนะคะเพื่อนๆเพราะเพิ่ง up size กระถางแปดนิ้วไปให้กระถางสวยด้วยนะคะเพื่อนๆ เอ่อด่างเลมอนตัวนี้กระถางที่หนึ่งราคาอยู่ที่ หกร้อยบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆได้ สี่กิ่งแตกหน่อใหม่สี่กิ่งเลยนะคะ แล้วก็เอ่อต้นแม่เขาก็หน่อตอนะคะเพื่อนๆถ้ารับไปแล้วก็ถ้าอยากขยายพันธุ์ต่อก็ตัดตอแล้วก็ไปทำอีกรอบหนึ่งได้เลยนะคะเพื่อนๆก็คือสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้สองถึงสามรอบเลยนะคะเพื่อนๆถ้าใบเขาตรงนี้เขายังไม่เสียนะคะเพื่อนๆอ่ามาดูกระถางที่สองกันบ้างนะคะเพื่อนๆราคาเดียวกันเลยนะคะ อยู่ที่ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ อันนี้ก็ อืม ออกมาสามกิ่งนะคะเพื่อนๆ แต่คาดว่าหัวเขาใหญ่มากนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็คือเขากำลังเร่งเร่งออกหน่อกันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะออกเป็นไม้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆ หกร้อยบาทรวมส่งค่ะกระถางที่สองกวักมรกตด่างเลมอนนะคะ มาดูกระถางที่สามกันนะคะ อยู่ที่ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ ลายแบบนี้ อันนี้ก็คือออกมาสามสองหน่อนะคะ แต่ว่า ก็ใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ อยู่ที่ไซส์กระถางแปดนิ้วหกร้อยบาทรวมส่งเท่ากันนะคะ หน้าตาของกระถางที่สามนะคะ ถ้าไวไปก็ทักมาสอบถามทางไลน์ได้นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปส่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้หน้าตาของกระถางที่สี่นะคะ นี่นะคะ ก็เป็นไม้ตอเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่เราได้ผ่าแฉกให้แล้วนะคะ หัวใหญ่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะออกหน่อรอบตอเลยนะคะ ถ้าเป็นไม้ตอนะคะ ตัวนี้ก็กระถางที่หกร้อยบาทรวมส่งเท่ากันนะคะ กำลังสวยเลยนะคะเพื่อนๆไม้กำลังเจริญเติบโตดีเลยนะคะ กระถางแปดนิ้วนะคะตัวนี้หน้าตาของกระถางที่ห้านะคะหกร้อยบาทรวมส่งเท่ากันนะคะ ตัวนี้กระถางที่หกนะคะเพื่อนด่างเลมอนนะคะ หกร้อยบาทรวมส่งนะคะไซส์กระถางแปดนิ้ว กระถางที่เจ็ดนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาเดียวกันเลยนะคะหกร้อยบาทรวมส่งมาดูกระถางที่แปดนะคะ ตัวนี้จะเป็นโห อันนี้เลมอนนี่เขาเขาจะไม่มีหลุดเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะยังไงเขาก็ด่างนะคะเพื่อนถ้าไม่กิ่งที่สองก็กิ่งที่สามนะคะ กิ่งที่สามนี่ถ้าใบกิ่งที่เอ่อที่สองเนี่ยใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยกิ่งที่สามต้อง ห้าถึงหกใบขึ้นไปนะคะเพื่อน ก็กำลังจะมีหน่อใหม่อีกแล้วนะคะ เพื่อนอยู่นี่หน้าตาของกระถางที่แปดนะคะเพื่อน หกร้อยบาทรวมส่งนะคะ หน้าตาของกระถางที่เก้านะคะเพื่อน หกร้อยบาทรวมส่งค่ะ เรามาดูกระถางที่สิบเอ็ดกันบ้างนะคะเอ้ยที่สิบกระถางที่สิบนะคะเพื่อน อันนี้ตอใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนแล้วก็กิ่งใหญ่ด้วยนะคะเพื่อนนี่อันนี้คือยังโตไม่เต็มที่นะคะ กิ่งเขาสองกิ่งกิ่งละห้าใบนะคะเพื่อนลายสวยนะคะ เดี๋ยวก็ก็จะแตกหน่อรอบตอนี้เลยนะคะเพื่อน ตัวนี้ก็จะราคาแพงกว่าเขาร้อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็จะเป็นเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะคะ ตัวนี้จะสูงใหญ่ตอใหญ่มากเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทรวมส่งค่ะ กระถางที่สิบนะคะ แล้วก็มาดูกระถางที่สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆด่างเลมอนนะคะตัวนี้ เอ่อลายสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ ก็อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะคะ ราคาของเราก็จะมีตัวเจ็ดร้อยบาทรวมส่งอยู่ที่สองกระถางนะคะเพื่อนๆ อันนี้ลายสวยให้เห็นเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งกระถางที่สิบเอ็ด มาดูกระถางที่สิบสองนะคะเพื่อนๆกระถางเก้านิ้วนะคะ ตัวนี้ เอ่อเราก็ได้ up size กระถางไปนี่นะคะ ด่างลงก้านนะคะเพื่อนๆด่างเลมอนนะคะเพื่อนกิ่งใหม่นี่คือด่างทุกใบนะคะ แต่เรายังเห็นไม่ชัดเพราะว่าเขาเป็นเลมอนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทีละใบเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ไซส์กระถางเก้านิ้วนะคะ เพื่อนหนักมาก ตัวนี้เก้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ กระถางที่สิบสองนะคะเพื่อนๆเก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นเอ่อเจ้าอื่นเขาก็จะขายในราคาที่ เอ่อเจ็ดแปดร้อยหรือไม่ก็ตัวนี้จะเป็นประมาณพันสองแล้วนะคะเพื่อนๆแต่เราขายในราคาที่เก้าร้อยบาทรวมส่งราคาแบ่งปันให้เพื่อนๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด่างเหลืองกันบ้างนะคะเพื่อนๆ ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะเพราะว่าเราอยู่ข้างทางนะคะเพื่อนๆต้องขออภัยอย่างมากเลยนะคะ บางทีสิบล้อวิ่งผ่านนะคะก็เลยจะเสียงดังนิดนึง ตัวนี้ เอ่อเป็นด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะอุ๊ย กล้องกล้อง ขออภัยทีค่ะ ตัวนี้จะเป็นด่างเหลืองเอ่อเป็นเป็นไม้ตอเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบแม่เขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พอออกลูกมากิ่งแรกก็จะมีความด่างแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้เราให้อยู่ที่ราคา สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ไซส์กระถางแปดนิ้วสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด่างเหลืองกระถางที่สองนะคะเพื่อนๆด่างเหลืองกระถางที่สองนี่ก็คือมีเอ่อ มีความโตมากเลยนะคะเพื่อนๆ สูงมากแล้วก็ เออเขาจะมี กิ่งที่แบบว่าผสมใบเผือกด้วยนะคะเราก็เลยขายอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆตัวนี้ ตัวนี้เป็นด่างเหลืองนะคะขายถูกนะคะกระถางแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปอัพกระถางแล้วนะคะก็ เอ่อซื้อไปแล้วก็ให้รากทะลุเราถึงเปลี่ยนกระถางอีกรอบนึงนะคะเพราะเพื่อนเพราะว่าสารอาหารครบนะคะวัสดุปลูกของเรามีสารอาหารครบถ้วนเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดู เอ่อเข้าไปดูแป๊บหนึ่ง เป็นเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะคะเพื่อนๆ บุษราคำของเราวันนี้จะมีเป็นบุษราคำด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆเอามาแบ่งปันเพื่อนๆแค่สองกระถางนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้จะลายสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆตัวนี้หกร้อยบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆกระถางที่สองค่ะหกร้อยบาทรวมส่งเท่ากันนะคะเพื่อนๆ ก็รับรองว่าราก โหรากทะลุแล้วนะคะเพื่อนๆรับรองว่าแข็งแรงทุกต้นนะคะเพื่อนสองต้นนี้ คือคือเราคัดมาเลยนะคะเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนๆสนใจเราก็จะ up size กระถางแล้วนะคะเพื่อนเพราะว่าจะ ไม่มีเพื่อนๆสนใจก็เราก็จะ up size กระถางแล้วก็เก็บไปไว้เป็นแม่พันธุ์ทั้งคู่เลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าแม่พันธุ์เขาสวยแล้วลูกเขาก็จะออกมาสวยมากเลยนะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา อึบ พอดีไม้วางเบียดเบียดกันนะคะก็จะทำให้ เสียเวลานิดนึง เดี๋ยวเรามาอยู่เอ่อ เสน่ห์จันทร์ขาวกันบ้างนะคะเพื่อนๆกระถางไซส์หกนิ้วนะคะเพื่อนๆตัวนี้ ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะมีทั้งหมดสี่กระถางนะคะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะเพื่อนๆกระถางที่สองนะคะร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ อุ้ยอันนี้ อันนี้ใบเขาเริ่มเหลืองเราขออนุญาตเอาออกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆกระถางมีสี่กระถางนะคะ มาดูกระถางที่สี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลือกได้เลยนะคะเพื่อนๆมีให้เลือกหลายหลายตัวอยู่นะคะ แล้วก็สอบถามถ้าจะได้อยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะเรามีหลายไซส์อยู่นะคะแต่ว่าเราเอามาให้ดูแค่เอ่อไซส์กระถางหกนิ้วก่อนนะคะเพื่อนๆ อืมเอาตัวไหนก่อนดีนะเอาตัวกวักมรกต กวักมรกต ดำธรรมดานะคะเพื่อนๆตัวนี้ตัวนี้จะเป็นดำธรรมดานะคะ สองร้อยบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นกวักมรกต เอ่อดำหลุดด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆอยู่ที่กระถางละสามร้อยบาทรวมส่งนะคะนี่ทำกิ่งนะคะเพื่อนๆอันนี้ตอกแตกหน่อใหม่แล้วนะคะดำหลุดด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆมีทั้งหมดสามกิ่งนะคะอันนี้ก็กิ่งใหม่ของเขานะคะแต่เป็นกิ่งพี่ของกิ่งนี้นะคะ อันนี้สามร้อยบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาต่อกันที่กวักมรกตแคระหลุดด่างเหลืองนะคะเราจะมีแบ่งเพื่อนๆแค่เอ่อ สี่กระถางนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ กวักมรกตแคระหลุดด่างเหลืองของเราก็ เอ่อ แบ่งมาจาก กิ่งนี้นะคะกิ่งกระถางแม่พันธุ์เขานะคะนี่นะคะสองตอเลยนะคะ ก็คือ เดี๋ยวเราจะให้ดูลายใบของแม่เขานะคะว่า เอ่อแรกๆเนี่ยเขาก็หลุดด่างเหมือนกันนะคะต้นแม่เขานะคะนี่ค่ะกลับมาด่างแล้วนะคะ อันนี้คือแม่พันธุ์จริงของเราเลยนะคะกลับมาด่างแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆก็คือมีทั้งหมดห้ากระถางนะคะเพื่อนๆ อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่สามร้อยบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆมีรากมีหัวใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเลยนี้ หัวใหญ่มากพร้อมแตกหน่อเลยนะคะ อันนี้กระถางที่สองนะคะแคะหลุดด่างเหลืองนะคะ กระถางที่สามค่ะอันนี้ ก็เราจะให้ดูหน้าตากัน กระถางที่สี่นะคะราคาสามร้อยบาทรวมส่งนะคะอยู่ที่ไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ เลือกได้เลยนะคะกระถางที่ห้านะคะก็จะมีทั้งหมดห้ากระถางเดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นแม่พันธุ์ที่เราเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆสอบถามมาทางไลน์อีกทีก็ได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราจะมาดูเอ่อกวักใบโพด่างหินอ่อนกันบ้างนะคะเพื่อนๆวันนี้กวักใบโพด่างหินอ่อนของเราก็เหลือน้อยแล้วนะคะ วันนี้เราเอามาให้ดูแค่หกกระถางนะคะเพื่อนๆ กระถางที่หนึ่งนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เหลือน้อยแล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อกระถางที่หนึ่งอยู่ที่ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆกระถางที่สองราคาเดียวกันหมดเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้กระถางที่สองนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ออกเผือกๆแต่ก็เขาก็เจริญเติบโตดีนะคะเพื่อนๆสีใบเขาก็จะเปลี่ยนไปตามอากาศที่เราไปวางไว้นะคะเพื่อนๆตามตามพื้นที่เลยนะคะ สีใบเขาก็จะเปลี่ยนตามสภาพอากาศ มีแสงเยอะหน่อยก็จะใบจะสว่างสวยหน่อยนะคะ แต่ถ้าแดดแรงไปก็อาจจะทำให้ให้ใบเขาไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้หน้าตาของกระถางที่สามนะคะเพื่อนอยู่ที่ไซส์กระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ นี่หน้าตากระถางที่สี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ กวักใบโพธิ์ด่างหินอ่อนลายสวยๆนะคะเพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ มีหกกระถางนะคะ อันนี้กระถางที่ห้านะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้กระถางที่หกนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ แคปจอมาได้เลยนะคะ เออ เดี๋ยวเรามาดู วันนี้มีตัว ตัว ด่างมิ้นวาคิวด้วยนะคะเพื่อนๆ ด่างมิ้นวาคิวกระถางแรกนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ด่างมิ้นวาคิวก็จะราคาสูงกว่าเอ่อด่างหินอ่อนนิดนึงนะคะเพื่อนๆกระถางที่สองนะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ บางกระถางเขาก็ลายออกจะมิ้นเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อนๆบางกระถางก็ลายด่างผสมมิ้นสวยงามค่ะเพื่อนๆอันนี้กระถางที่สามนะคะ มิ้นด่างวาคิว กวักใบโพมิ้นด่างวาคิวนะคะ หรือจะเรียกอีกอย่างว่าด่างมิ้นวาคิวก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ความถนัดนะคะเพื่อนๆก็ความหมายเดียวกัน อันนี้กระถางที่สี่หน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกวักใบโพด่างครีมสามสีนะคะ เรามีแค่กระถางเดียวเท่านั้นนะคะเพื่อนๆสวยมาก อันนี้ลายสวยนะคะ ด่างเหลืองเราไม่ค่อยได้เอามา เพราะว่าด่างเหลืองเขาเวลาใบเขาออกมาใบเขาจะชอบยิงอีกอะค่ะ เราก็เลยไม่ได้เอามาไลฟ์นะคะ แต่ว่าเรามีนะคะเพื่อนๆถ้าอยากได้ก็สอบถามมาได้นะคะ เรามีทุกตัวนะคะ ด่างเงินด่างครีมสามสี ด่างเหลือง ด่างประกายทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูทีละตัว อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ ด่างครีมสามสีนะคะ มีแค่กระถางเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อนสอบถามมาได้นะคะ สนใจตัวไหนนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นแม่พันธุ์ของเอ่อกวักใบโพนะคะ ด่างขาวอันโบนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้แดดฟ้าครึ้มๆ เราก็เลยให้ดูลายใบได้แบบชัดเจนนะคะ เพื่อนแต่บางวันไหนที่แบบเราไลฟ์ตอนเช้าแล้วแดดแรงแล้วก็แดดสะท้อนอะไรเงี้ยเราก็จะมองไม่เห็นด่างแบบนี้นะคะ เพื่อนสวยมาก ตัวนี้เราขายให้กระถางยี่สิบห้านิ้วเลยนะคะ ถ้าเพื่อนสนใจนะคะแปดร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นนะคะ ค่าส่งกินไปละสี่ร้อยที่เหลือก็ค่าวัสดุปลูกแม่ค้าแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้จะเป็นอีพีมาเบิลนะคะเพื่อนอีพีมาเบิลตัวนี้กระถางละ สองร้อยบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆสนใจทักได้เลยนะคะแคปจอได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีพีด่างขาวนะคะสองร้อยบาทรวมส่งนะคะ เอ่อตัวนี้จะเป็นอ่าไวโอลินด่างนะคะเพื่อนๆสวยนะคะเป็นเป็นสองใบนี้ก็เป็นชำใบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ราคาอยู่ที่ไซส์กระถางหกนิ้วนะคะสองร้อยห้า สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะเพื่อนๆ เอ่อเรามาดู หูช้างด่างขาวนะคะเพื่อนๆตัวนี้อยู่ที่ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็ทักสอบถามได้นะคะ อี พี นี้ก็ มาไลฟ์ดูต้นไม้สวยๆกันแค่นี้นะคะขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆรับชมจนจบคลิปนะคะสนใจตัวไหนแอดไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ